สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าสีสันแมตช์สำคัญของวอลเลย์ซีเกมนะครับก็จะมีไทยเวียดนามฟิลิปปินส์นะครับที่อาจจะมีแฟนคลับดุเดือดกันบ้าง แต่นักกีฬาก็รักกันนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นฟิลิปปินส์โชว์ฝีไม้ลายมือไปแล้ว ซึ่งเอาชนะมาเลเซียนะครับไปได้3-0 เซตค่อนข้างที่จะเหนือกว่ามาเลเซียอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อจบเกมนะครับหลายๆคนก็บอกว่าฟิลิปปินส์ยังปล่อยของไม่หมดหรือเปล่า หลอกให้ไทยตายใจหรือเปล่า ซึ่งถ้ามองฟิลิปปินส์วันนี้นะครับ คนที่โดดเด่นทำแต้มได้ดีก็คือจาจ้าทำบอลเร็วได้ดีนะครับ นางตบปังอยู่นะครับ เกมตบนะครับ หัวเสาก็มีติดบล็อกรัวๆบ้างนะครับ แต่ก็พอทำแต้มได้ เราก็ต้องมารอดูกันพรุ่งนี้นะครับ ไทยเจอกับฟิลิปปินส์จัดเต็มกันทั้งคู่แน่นอนครับ จะได้รู้นะครับว่าเป็นอย่างไร พรุ่งนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ